สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประสงค์ยกดวงนะฮะ วันนี้นะครับก็ มาที่ จังหวัด ปราจีนบุรี นะ มาในสถานที่ที่เขาเรียกว่า หลุมเมือง นะเป็นโบราณสถาน นะครับ ซึ่งนะฮะมี เสียงเล่าลือกันนะครับ ถึงความเฮี้ยนนะครับ นะ ก็เลยพานะครับ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาดูด้วยนะครับ หลุมเมืองเนี่ย เป็นสถานที่ที่ ไม่มีนะครับข้อมูล โดยชัดเจนมากนะครับ ไม่มีข้อมูลชัดเจนมากว่า มันสร้างมาเพื่ออะไร นะครับ ในสถานที่เนี่ยคือจะมีหลุมเยอะนะฮะ หลุมเยอะติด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 กันนะครับ ประมาณ 48 หลุม นะครับ บางคนนะฮะก็เล่านะครับคนเฒ่าคนแก่บางคนก็เล่าว่า เป็นสำหรับ ที่ เล่นกีฬา นะครับ สมัยก่อนที่เขาเรียกว่าหลุมเมือง นะครับ อีกตำนานหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นตำนานที่กล่าวว่า ในหลวงร.5ของเรานะครับ ท่านทรงสันนิษฐานว่าที่เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นหลุมที่สร้างขึ้นมา เพื่อนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้โขลกนะครับ โขลกปูนนะฮะเพื่อที่จะ นำปูนเนี่ยนะครับ มาสร้างพวกบันสร้างพวกพระปรางลวดลายต่างๆเนี่ยฮะ แต่ไม่ว่า เรื่องจริงจะเป็นตำนานไหนนะครับ อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้นะฮะแต่ว่าผมใช้วิชาดูเนี่ย ผมว่าผมน่าจะเชื่อในตำนานของในหลวงร.5นะ เพราะว่าในภาพที่เห็นเนี่ย คือเห็นผมเหมือนคนน่ะ นั่งแล้วโขลกอะไรสักอย่างหนึ่งเต็มไปหมด นะครับ จะเห็นเป็นลักษณะแบบนั้นนะฮะ แล้วตอนหลังเนี่ย ตอนที่เขาน่าจะเลิกไปแล้วหรืออะไรไม่รู้อะแล้วเด็กค่อยมาเล่นกัน นะครับ แล้วเด็กค่อยมาเล่นกันนะฮะ ซึ่งไม่รู้นะ ถ้าสำหรับผมเนี่ย ผมว่าไม่ใช่กีฬา นะครับ ไม่ใช่การเล่นกีฬาหรืออะไรเหมือนที่ตำนานเขาบอกนะ แต่สำหรับผมผมว่าเหมือนเขาโขลก หรือว่าอะไรสักอย่างที่ต้องใช้ไม้กระทุ้งอ่ะพูดไม่ถูกเหมือนกัน นะครับพูดไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าที่เห็นคือเห็นแบบนี้ นะครับ และตอนนี้นะครับ ผมก็เลยจะมา ใช้วิชาเสา ธงทองนะครับ เพื่อมาดูว่าที่เนี่ยมีพลังงานยังไง พลังงานอะไรนะครับ ที่จะ มาส่งเสริมนะครับ ที่จะมาส่งเสริมให้คนที่มาเที่ยวชมที่เนี่ยได้โชคได้ลาภกัน นะครับ เดี๋ยว ขอไปสื่อนะครับ ขอใช้วิชาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ เห็นอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าใครนะครับได้มีโอกาส มาเที่ยวนะครับที่นี่นะฮะที่โบราณสถานนะครับ หลุมเมืองนะครับ ก็ให้ลองนะครับ มาขอพร นะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวข้องนะฮะ กับเรื่องของโชคลาภ นะครับ เรื่องของโชคลาภนะครับ จะดีมากๆนะฮะโดยเฉพาะในช่วงเดือนนะฮะมิถุนายนนะครับ ถึง สิงหาคมนะครับช่วง 2 เดือนที่ผมบอกเนี่ย นะ ช่วง 2-3 เดือนที่ผมบอกเนี่ยนะครับ จะเป็นช่วงที่พลังงานเนี่ยค่อนข้างแรง นะครับ ค่อนข้างแรงนะครับ โดยจะมีผลเฉพาะนะครับ แบบหนักๆเลยฮะคือคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ วันจันทร์นะครับ วันศุกร์ นะครับ3วันนี้นะครับจะมีผลนะครับ แล้วก็ขออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะสำเร็จได้ง่ายนะครับ ถ้าใครนะครับ ผ่านไปผ่านมาหรือว่าเจาะจงมาหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ มาก็ลองขอดูครับ รับรองว่าจะได้โชคได้ลาภกันทุกคนนะครับ วันนี้ ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีนะครับ